สวัสดีครับ นี่ ทีมงานกู้ภัยไทรน้อยนะครับทีมงานกล้วยของเรานะครับก็ จะมาพรีวิวเล็กๆน้อยๆนะฮะที่บางคนอาจจะไม่รู้กัน เกี่ยวกับเรื่องของ แบตโทรศัพท์มือถือนะฮะ ที่เสื่อมสภาพนะฮะ ที่ ใช้งานไม่ได้แล้วนะฮะสามารถให้มัน คืนชีพขึ้นมาได้นะฮะก็คือนี่ฮะ แบบวิธีการก็คือเอาออกมาจากโทรศัพท์นะครับ เราก็วัดดู มองเห็นไหมครับ นะฮะ เราก็จะตั้งวัดค่าวัดดูนะครับนี่ฮะมันจะมีขั้วนะฮะขั้วบวกขั้วลบ เราวัดดู เป็นแบตโทรศัพท์จะเป็น DC โวลต์นะครับ นะฮะ เห็นไหมครับ โวลต์ไม่ขึ้นนะครับขึ้นเป็นมิลลิแอมซึ่งหมายความว่า แบตมันใช้งานไม่ได้แล้ว แต่จริงๆแล้วแบตพวกนี้มันยังสามารถใช้งานได้นะฮะ ที่มันใช้งานไม่ได้เพราะว่ามันจะมีวงจรของตัวแบตเพื่อป้องกัน การช็อตการ แบตเกินหรือเวลาเราชาร์จนะแบตเต็มมันจะตัดนะฮะ วงจรมันอยู่ตรงไหนวงจรทุกอันเลยมันจะอยู่ที่บนหัวแบตตรงขั้วมันนะฮะ สังเกตง่ายๆแบตทุกตัวจะมีขั้วอยู่ใต้ขั้วตัวนี้วิธีการก็คือ นะฮะคีมครับ ตัดออกมาเลยครับ เนี่ย นี่ครับ เนี่ยตัดมาเห็นไหมครับ จะมีขั้วเห็นไหมครับ ไอ้ขั้วตรงนี้แหละไอ้แผงวงจรตัวนี้แหละฮะ มันจะ ทำให้ตัด ตัวแบตไป ในทีนี้ เราก็ต่อบัตรกีออกเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับ บัตรกีออกไปแล้ว ทีนี้มันก็จะเหลือแต่ขั้วแบต เห็นไหมฮะ ขั้วแบตขั้วบวกกับขั้วลบ นะฮะ เราก็ลองมาวัดดู จัดไปขั้วหนึ่งนะครับดูที่มิเตอร์นะครับ ผิดข้างนะครับ เอาใหม่ เพราะมันเป็น DC นะครับถ้าผิดข้างมิเตอร์มันจะขึ้นเป็นลบให้ นะฮะ เห็นไหมครับ แบตขึ้น 2.371 โวลต์ ซึ่งหมายความว่าในตัวเซลล์ของตัวแบตเนี่ยยังสามารถชาร์จได้อยู่ ถ้าแบตไม่มีเลยหรือเสียหรือเสื่อมสภาพเองจริงๆเนี่ยมันจะต้อง ต่ำประมาณ0หรือ1โวลต์แค่นั้นเองซึ่งมันจริงๆตัวนั้นก็ใช้ไม่ได้แล้วล่ะ แต่ถ้ามัน 2.372 โวลต์เนี่ยมันสามารถที่จะชาร์จได้ นะฮะ แล้วลองมาดู นะฮะ ผมก็จะมี ส่วนตัวก็จะมีชุด ชาร์จแบตพวกนี้ไว้อยู่ทำไว้อยู่ ทำไม่ยากครับใช้พวกไอ้ ที่ชาร์จ ไอ้พวกสว่านไร้สายอะไรอย่างเงี้ยสามารถชาร์จได้ นะฮะเดี๋ยวจับขั้วใหม่นะครับ ขั้วใส่ถูกขั้วนะครับวันนี้เป็นขั้วลบ วันนี้เป็นขั้วบวก ดูนะครับ
ตัวเปรอะเปื้อนสู่โสมมสำนึก องค์ด้วยสีขาวผู้ภัยช่วยใครต่อใครมามากมายเผชิญเหตุร้ายเสี่ยงทุกครั้งคราว
เรามีมิเตอร์อีกตัวหนึ่ง
บันทึกบอกเล่าถึงเรื่องราวความดีที่ทำ
นะฮะ
เสียสละ
เห็นไหมฮะ ชาร์จขึ้นมา3โวลต์กว่าแล้วซึ่งแบตตัวนี้มันจะอยู่ที่ 3.7 โวลต์นะฮะเป็นแบตพวกแบตโทรศัพท์ เห็นไหมฮะ กำลังขึ้นแหละ เนี่ยเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ สามารถเอาไปใช้งานอะไรได้หลายๆอย่างงานที่ใช้ได้สำหรับแบตพวกนี้นะก็พวก ไฟฉายเวลาส่องอย่างงานกู้ภัยงาน ฉุกเฉินงานอะไรที่ว่า ออกเวรออกปฏิบัติหน้าที่หรืออะไรอย่างเงี้ยกลางค่ำกลางคืนเนี่ยสามารถจะไปใช้เป็นสำรองแบตสำรองของ ไฟฉายวิทยุสื่อสารก็ได้ก็นะ 3.7 โวลต์ก็3แพ็คก็10 กว่าโวลต์แหละสามารถเอาไปทำได้นะฮะ แทน ก้อนแบตกลมๆของ พวกวิทยุสื่อสารต่างๆได้นะฮะ เดี๋ยวลองดูแป๊บหนึ่ง เนี่ยครับฐานของวิทยุสื่อสารแทนที่จะใช้อย่างนี้เยอะๆมาแพ็คใหม่มันหนักเครื่องครับ เราก็จะใช้ตัวนี้แทนได้ทำเป็น3แพ็คอย่างเงี้ย เราก็ยัดเข้าไป ก็สามารถที่จะใช้งานได้ครับ จากการทดลองอยู่ หลายวันเหมือนกันนะก็เราสามารถทำได้เอาแค่นี้ก่อนนะครับแล้วลองมา ดูว่า มันได้กี่โวลต์เมื่อกี้ 2.3 นะครับ
เนื้อตัวเปรอะเปื้อนสู่โสมมสำนึก
เดี๋ยวนะครับ
องค์ด้วยสีขาว ไปช่วยใครต่อใครมามากมายเผชิญเหตุร้ายเสี่ยงทุกครั้งคราว
นี่ก็วัดดู
ไปที่
ตัวลบด้านนี้นะครับ พยายามให้ถูกขั้วนะครับถ้าไม่ถูกขั้วถ้าเป็นมิเตอร์ดิจิตอลมันจะเป็นลบ
ไปช่วยใครต่อใครมามากมาย
เห็นไหมครับ นี่แบตยังไม่คงที่นะครับ เห็นไหมฮะสามารถชาร์จไฟได้ 3.286 แต่แรงดันแอมป์ยังน้อยอยู่นะครับต้องชาร์จทิ้งไว้สักครู่แต่อันนี้เป็นหน้าจอแรงเพิ่มของมันเฉยๆว่าขึ้นมาสามารถ ขึ้นมาได้ 3.2 โวลต์ซึ่งมันจะไปถึง 3.7 3.8 อะไรพวกนั้นนะเพราะว่าแบตตัวแบตเนื้อแบตเอง 3.7 จะได้เกือบ 4 โวลต์ด้วยซ้ำ อันนี้ชาร์จแป๊บเดียวเห็นไหมครับ เนี่ย สามารถเอาไปใช้งานอะไรได้ เห็นไหมฮะ อย่างเล็กๆน้อยๆบางทีเรามองข้ามไปแบตเสื่อมสภาพทิ้งโยนทิ้งโยนทิ้งบางทีเอามาใช้งานพวกนี้ได้ อย่างน้อยก็เอาไปเป็นถาดสำรองไฟฉายอะไรได้นะสว่างด้วย โอเคครับลองดูฮะเผื่อมีโอกาสได้ทำได้ใช้กันง่ายๆบางทีเรามองข้ามเรื่องพวกนี้ไป เอาทีมงานกู้ภัยไทรน้อยทีมงานกอกล้วยก็เอามาพรีวิวกันนะฮะบ่าย19 วินะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับเผื่อลองใช้กันนะฮะ จะได้ไม่เสีย ทิ้งไปเปล่าๆสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรละฮะก็พรีวิวเล่นๆขำๆบอกแค่นี้ก่อน โอกาสหน้าฟ้าใหม่คงได้พบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
น้องเบา เศร้าและเราไม่